นี่มัน record แล้วใช่ไหม
อืม
พร้อมแล้วครับ
โอเคนะคะ วิธีปอกนะคะ พอรู้ว่ามันสุกปุ๊บ เราก็จะผ่าตามร่อง มันจะมีร่องนะคะ ร่องของมันอยู่ผ่าลงไป
นะครับผ่าตามร่องนะครับ
ค่ะ ผ่าตามร่องค่ะ
มันเป็นร่องของมันนะครับเนี่ยแงะลงไปเรื่อยๆตามร่องเลย
ใช่แงะแงะแงะไปนะคะ
ค่อยๆแงะออกมานะครับแงะง่ายมากเลยครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บ
สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับ มันจะมีร่องของทุเรียนอยู่ เอามีดจิ้มลงไปมันจะง่ายมากเลยครับ
โอเค เนี่ยค่ะ
เนี่ยบริเวณนี้มันเป็นร่องเป็นอะไรของมันเลย เนื้อสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
รับประทานได้พอดีเลยนะครับ นี่นะครับ การแกะทุเรียนหลงลับแลนะครับ สวยมากเลยครับ
โอเคนะคะ
ง่ายมากเลยครับ วิธีการแกะนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงก้นมันเนี่ยครับดูนะพี่ช่วยหันก้นนิดนึงครับ เนี่ยตรงก้นมัน
มันจะมีร่อง
สังเกตดีๆมันจะมีร่องของมัน
ค่ะ นะคะ
มีร่องของมัน
อันนี้ก็แกะให้
เนี่ยครับ จริงๆแค่เอามีดจิ้มไปเบาๆมันก็เปิดออกมาแล้วครับ เนื้อทุเรียนจะสวยมากข้างใน แกะไม่ยากเลยนะครับ เห็นไหมครับ
แต่ต้องรอให้สุกได้ที่ก่อนนะคะ
ต้องสุกก่อนใช่ไหมครับ
ต้องสุกก่อนใช่
ต้องสุกได้ที่เขาจะมีร่องเป็นตัวเองของเขา
ถ้าสุกปุ๊บมันจะเห็นร่องชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ร่องของเขาจะมี
คือเราจะดูยังไงครับว่าสุกไม่สุก
อ๋อจะดูยังไงคะดมกลิ่นด้วยแล้วก็สีผิวด้วยค่ะผิวจะออกเหลืองๆนะคะ
อืม
อ๋อ
ว่าเคาะเวลาเคาะนี่ใช้เคาะ
อ่า ใช้ไม้เคาะดูหรือด้ามมีดก็ได้เสียงมันจะหลวมๆนะคะ
อ่าฮะเสียงหลวมๆนี่คือเป็นโพรงนี่คือเหมือนแบบว่ามันสุกแล้ว
เป็นโพรงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะใช่
ก็คือมันหลุดจากภูแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่สุกนี่คือมันจะแน่น
ใช่
เหมือนยังไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
นี่นะครับ วิธีการแกะทุเรียนหลงลับแลนะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวนะ
อืม